ขั้นตอนนี้กำลังเตรียมไก่นะครับ จะทำเตี๋ยวไก่ครับ เอาเนื้อไก่มาฉีกเป็นชิ้นๆกัน นี่ครับ สาวพม่าคนสวยประจำซอย บ้านอยู่ที่ไหนนะ อยู่ย่างกุ้งหรืออยู่ตรงไหน
ย่างกุ้ง
อยู่ย่างกุ้ง โอ้เมืองย่างกุ้งด้วย
น่ากินอ่ะ
เออ กุ้งตัวโตไหม
โต
เออ ครับ ฉีกกุ้งฉีกไก่เป็นชิ้นๆนะครับ ฉีกไก่เป็นชิ้นๆมือล้างยังเนี่ย
ล้างแล้ว
เออโอเคนี่ว่ามือยังไม่ล้าง นี่ครับ เตรียมวัตถุดิบก่อนครับตอนแรก นี่ <coughs> ฉีกไก่ครับฉีกไก่ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินครับที่ออฟฟิศ เขาเรียกอะไรนะไก่ฉีกเป็นชิ้นๆใช่ไหมเป็นชิ้นๆให้เป็นเนื้อไก่ชิ้นๆนี่น้ำใครเนี่ย นี่ครับกำลัง ฉีกเป็นชิ้นๆอยู่ครับ ไก่ที่เตรียมไว้ครับ อยู่ในหม้อต้มไก่กำลังต้ม ไปดูหม้อต้มกันครับ หม้อต้มอยู่ข้างนอกนะครับ นี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้เนี่ย กำลังเปียกแล้ว ก๋วยเตี๋ยว ถั่วงอก อากาศวันนี้ก็ดีอยู่นะครับ ครึ้มๆอยู่ ฝนกำลังจะตกด้วยบรรยากาศดี ฝนตกนะครับ เป๊กๆมาแล้วไปเอาสิใครจะซื้ออะไร
กำลังจะเอาอะไร อะไรไหม
อะไร
ดูกันฉีกขั้นตอนการฉีกไก่อยู่ครับตอนนี้ ฉีกไก่เป็นชิ้นๆครับเพื่อไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย
ถั่ว
ถั่วละ อร่อยครับ เสียงฟ้าร้องอะ
มันดีนะเนี่ย ชื่นฉ่ำ
ดีกูตัดสินใจไปเอางานตั้งแต่เมื่อวานอยู่แต่ไม่ไปเอางานตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไปเอาวันนี้อีก ขั้นตอนกำลังจะได้เนื้อไก่แล้วครับ เครื่องปรุงก็เรียบร้อยครับเครื่องปรุงเรียบร้อย ตามน้ำส้มสายชูใส่มาหน่อยดิน้ำส้มสายชูใส่ยัง
ยัง
นี่ไง ฉีกไก่นะครับ เนื้อไก่ มันๆครับ โอ้ได้เยอะแล้วนะครับตอนนี้ ค่อนข้างจะได้เยอะแล้วครับ ทำไปทำมามันน่ากินขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ได้เยอะขึ้นเยอะแล้วครับ ทำกินเองครับก๋วยเตี๋ยวไก่ครับทำกินเอง นี่ครับ ใช่เลย เมนูเตี๋ยวไก่ครับ เครื่องปรุงก็มีอะไรมากครับ แค่นี้ครับ มีพริก มีถั่ว นี่คือผักเคียงก็คือเขาเรียกอะไรนะมะระเหรอ มะระ เนื้อไก่ก็หั่นแล้วครับเนี่ยเนื้อให้ฉีกเป็นชิ้นต้นหอมผักชีครับ พริกสดๆครับ อันนี้กินตับครับ เอาไว้กับแกล้ม เพราะเราไม่มีพริกป่นครับ กินกับพริกดิบไปเลย
อี ไป
นี่ไว้ใส่น้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้มสายชู
นี่ก็มีผลไม้มาด้วยครับเนี่ย
มีอะไรพ่อ
นี่เขาเรียกหมากอย่างวะ
มาที่
อินทผลัม แต่น่าจะฝาดครับ ลองชิมแล้ว
โอ้ ไปที่ไหนอะ
เฮ้ย เบา โอ้ตรงนี้ก็เราก็ฉีกไก่ได้จะเสร็จครบแล้วนะครับ หั่นหนังด้วยลูกหั่นหนังด้วย หนังหั่นเอามีดหั่นเอาได้อร่อยเลย นี่ครับ นี่ก็หั่นหนังทำเหมือนข้าวมันไก่น่ากินนะเนี่ย นี่ทำข้าวมันไก่ได้เลยเนี่ย เหมือนข้าวมันแล้วก็เอาไก่นี่หั่นไปน้ำจิ้มเป็นข้าวมันไก่เลย ครับ ขั้นตอนต่อไปการหั่นนะครับ หั่นหนัง มีดก็โคตรคมคมโรงงานทำมีด
พ่อก็ได้
นะครับ นี่ก็ขั้นตอนตามเนื้อไก่ก็เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ครับ รอตอนก๋วยเตี๋ยวสุกนะครับ โอเคครับผม